ปีนี้ปีไก่ ขอชวนชาวไทยเที่ยวเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง เริ่มต้นง่ายๆด้วยการตื่นให้เช้าหน่อย ไม่ต้องไปไกลใกล้ๆแค่ตลาด ไปดูว่าเขาขายอะไรกันกินอะไรกันเขาทำยังไงกันไม่เคยกินก็ลองกินหน้าตาแปลกๆยิ่งต้องลองไม่อร่อยก็เงียบๆไว้ ครูเก่งๆมีอยู่ทุกที่ เห็นหน้าเหี้ยมๆเนี่ยใจดีทุกคนเขาทำอะไรก็ทำตามเขาผิดถูกช่างมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด อย่ากลัวตกหรือคะแนนไม่ดีเพราะไม่มีสอบ อย่าห่วงเลอะเพราะมันล้างได้ รู้ให้ลึกรู้ให้ถึงแก่นเปลือกไม่เอานะ จะลึกแค่ครึ่งแข้งก็ดีหรือมิดหัวก็เยี่ยม รู้ไหมเหยี่ยวแดงเนี่ยมันกินอะไร ดูไม่ทันละสิ ให้ควายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องทำยังไง ลูกจากรสชาติเป็นไง กว่าจะโตใช้เวลาเท่าไหร่ กุ้งมีกี่ขาอย่าบอกว่าสองขานะแล้วรู้ไหมว่าพี่ที่จับกุ้งให้ชื่ออะไร ร่างกายไม่ใช่อุปสรรคสีผมไม่ใช่ปัญหา นอนกลางดินกินกลางทรายทำให้เรามีภูมิต้านทาน ความลำบากจะทำให้เรารักกัน นักปราชญ์กล่าวไว้ว่าจะดูวิวสวยบนยอดเขาต้องยอมเหนื่อยเดินขึ้นเสมอได้แผลบ้างก็ดีเด็กซนคือเด็กฉลาด มือสากผิวเสียก็ทาโลชั่นเอา เนื่องจากปีนี้ปีไก่ ถ้าจะให้กระจ่างใส ก็ลงให้ลึกถึงสุ่มไก่ จะลงลึกแบบอนุรักษ์อันนี้ถือว่าดี จะทำไปเพราะว่าใจรักอันนี้ก็ถือว่าดี short term ก็ไปเช้า เย็นกลับ long term ก็กินนอนกับเขาดู ผลงานอย่างกับเด็กอนุบาล3แต่มันมีชิ้นเดียวในโลก บอกตรงๆงานนี้ไม่มีโล่ไม่มีเกียรติบัตรให้ จะมีก็แค่ประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ กับความภูมิใจเล็กๆ ที่ได้เที่ยวแบบลึกๆ ท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย